ออกใหม่เป็นล้านวันนี้เหลือแค่300,000กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์10 บาทรับรถไม่มีจ่ายเพิ่มเหมือนเดิมเพียงแค่อย่าติดเครดิตก็พอนะครับผมมาแถแดมนะครับ อยู่ด้านหลังผมแล้วกับเชฟโรเลตโคโลราโดตัว High Country เครื่อง 2.8 นะครับผม แต่ก่อนเนี่ยโอ้ย้อนไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้คือที่สุดแล้ว ออกใหม่ล้านหนึ่งอะรถกระบะราคาล้านหนึ่งต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับผม กระจังหน้าสีน้ำเงิน เอ้ยกระจังหน้าสีเงินโครเมียมนะครับผมเนาะแล้วก็มาพร้อมกับไฟฮาโลเจนครับนี่ ชุดไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนกันก็จะประมาณนี้ครับ ชุดแต่งของเขามาจากโรงงานอยู่แล้วครับผมซุ้มล้อครับ แม็กใหม่ยางใหม่ แถมให้ถ้ามาจากคลิปนี้เท่านั้นนะ แถมให้ฟรีไม่จ่ายตังค์เพิ่มไม่เอาไปบวก มา ไฟเลี้ยวติดกระจกนะครับผมนะ เป็นกระจกแล้วก็เป็นโครเมียมโคโลราโดนะครับผม บันไดซ้ายขวาหน้าหลังมีให้หมดแล้วนะครับผมมาจากศูนย์โรงงานนะครับผมคานหลังคาครับพี่ อันนี้ก็มาจากศูนย์ sport bar หรือ roll bar ที่เราเรียกกันนะครับ ก็มาจากศูนย์ให้เหมือนกันนะครับผมเซ็นเซอร์หลังบันไดหลังครับนี่มีหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะโอ้โหสวยนะมีกล้องมองหลังมาด้วย ให้ดูสภาพก่อนแล้วกัน liner ไม่ได้ผ่านการบรรทุกไม่ได้ผ่านแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยแหละเนาะถือว่าเนี้ยบสวยนะครับ เบานะเอิญเบาอะไรล่ะตั้งนะครับ รอบคันประมาณนี้ครับผม ได้มาสภาพเหมือนเดิม สโลแกนเดิมล้างจอดนะครับผมและที่สำคัญคันนี้ โอ้โห โคตรสุดอะเกียร์ออโต้4ประตูยกสูง ถ้าจะเลือกซื้อทั้งทีเนี่ยอะ ผ่อน 7,000 ด้วย ผมเชียร์ตัวนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในครับผม เดี๋ยวนะ เปิดด้านในก่อนนะครับปึ๊บ พับ ทางคนขับนะครับผมจะเป็น เบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะครับผมขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลัง ใครเตี้ยใครสูงไม่มีปัญหาครับเนาะเบาะไฟฟ้ามี เบาะหนังสีดำสภาพเบาะก็ตามนี้ครับผมไม่ขาดไม่ย่นไม่ย้วย นะถือว่าสภาพดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ มาฟังเสียงเครื่องหน่อย นี่นะ ปึ๊บเปิดก่อน เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับผม โอ้โหสตาร์ทติดตึ้งเครื่องดีเซล นะมา
ราคาเพียง
เดี๋ยวเบาอ่ะนะ
149,000 บาทเท่านั้น ขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วน
เหมือนเดิมครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม
เทอร์โบทั้งแรงและ
มา พวงมาลัย multifunction เหมือนเดิมครับ แล้วก็มี cruise control ระบบช่วยเบรกนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่สวยงามนะ ไฟของเขาเปิดปิดปรับนะครับ รถยุโรปเป็นเหมือนกันหมดนะ หมุนเอานะ หน้าปัดก็แบบ เอาถ้ามันจ้าไปก็ดันขึ้นดันลงเอานะครับ ขึ้นอยู่ตามสะดวกนะครับผมเนาะประมาณนี้มี 3-4 ระดับด้วยกันนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญยัง มีระบบช่วยแจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็หน้าจอเชื่อมต่อ FM AM บลูทูธเหมือนกันได้หมดเลยนะครับผม touch screen ได้ยังไงก็ได้ เนาะ กล้องมองหลังชัดเจนนะครับผมประมาณนี้เซ็นเซอร์พร้อมกะระยะให้ด้วยนะ สวยงามครับ เกียร์ออโต้ครับผมขับง่ายผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้ คนแก่ก็ขับได้ ไม่ปวดขาไม่ต้องเหยียบคลัตช์เนาะครับ แอร์ออโต้ครับผม แบ่งร้อนแบ่งหนาวเลือกกันไป นะครับ อันนี้เป็นระบบ แจ้งเตือนนะครับผม มุมรับสายตามีหมดเลยไฟติดทุกอย่างติดหมดเลยนะ โอเคครับ ไฟติดทุกอย่างหมดโอเคครบครับผม ก็ เชฟ พูดง่ายเลยถ้าเป็นกระบะต้องเชฟอันนี้ผมเชียร์ 100% นะครับผมไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับต่อให้ศูนย์จะปิดไปแล้วแต่เรามีรับประกันสูงสุดถึง3 ปี โอเคไหม สุดยอดเลยนะ ปะเราน่าจะครบยัง4อยู่เนาะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้าง โอ้ยโอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยนะตัวนี้สุดยอดยังไงใช่ไหม มา หัวน็อตให้ดูช้าๆเลยเอาแบบไม่รีบ มีแค่รอยคราบเขม่าคราบน้ำมันเฉยๆนะครับผมเนาะ ไม่มีแกะไม่มีถอดฝากระโปรงเดิมน็อตอาร์คมาร์คสีตำแหน่งเดิมเป๊ะครับผมนี่ให้ดูเลยเอาแบบช้าๆไม่ต้องรีบเลยนะนี่ หัวเดิม mark เดิมนะครับผมต่อให้รถจะเป็นเชฟก็ตามนะครับผมและคันนี้ได้มาประมาณ 8-9 ปีแล้วนะครับผมหมายถึงว่า 8-9 ปีแต่หัวน็อตไม่มีขยับครับเป็นไงสุดยอดนะรับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่300,000 กว่าบาทก็จริงไม่ได้เอารถอย่างนั้นมาขายโอเคนะครับผมนะก็ สนใจมาดูรถได้เลยนะครับผมแอดมาบ้านเขียว 99N สด 300,000 กว่าบาทนะครับผมผ่อน10 บาทรับรถผ่อนแค่ 7,000 สนใจแบบไหนเลือกเอาแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ